ดราม่าข้ามประเทศยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชาลอกคอนเทนต์หมอตังดูดคลิปเอาไปลงช่องตัวเองทั้งดุ้นเปลี่ยนแค่ภาพปกเท่านั้นแถมบล็อก ไอ พี คนไทยทำคนไทยฉุนแบบนี้ไม่โอเคค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสด RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ หากใครที่เป็นสายฟังพอดแคสต์หรือว่ารายการทาง YouTube นะคะเกี่ยวกับคดีลึกลับฆาตกรรมคงจะคุ้นเคยกันดีกับชื่อของหมอตังหรือว่าตังมัคคพรค่ะแพทย์หนุ่มหล่อที่ชอบทำคอนเทนต์เล่าเรื่องเหล่านี้ลงทางช่อง YouTube ตังมัคคพรด้วยวิธีการเล่าที่เป็นเอกลักษณ์น่าฟังแล้วก็ยังมีการเสริมมุมมองความคิดเห็นของหมออีกด้วยค่ะทำให้มีคนติดตามช่องนี้มากกว่าหนึ่งล้านคนแต่ล่าสุดดราม่าเกิดขึ้นแล้วค่ะเป็นกรณีที่ทำให้แฟนคลับของหมอตังเดือดสุดจะทนเมื่อมีคนพบว่ายูทูบเบอร์ชาวกัมพูชารายหนึ่งนะคะได้ลอกคอนเทนต์ของหมอตังลงช่องตัวเองซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ลอกเพียงแค่เนื้อหาค่ะแต่ยังเอาคลิปวิดีโอที่ตัดต่อแล้วไปลงช่องของตัวเองอีกด้วยอีกทั้งยังมีการตัดต่อปกแบบเดิมแต่เพิ่มเติมคือเอารูปตัวเองใส่ทับรูปเจ้าของผลงานไปค่ะ มีอยู่คลิปหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าโป๊ะแบบไม่ต้องแก้ตัวเลยค่ะมีคลิปหนึ่งของหมอกัมพูชาคนนี้นะคะระหว่างที่เล่าๆอยู่เนี่ยก็มี insert เป็นภาพของหมอตังโผล่ขึ้นมาด้วยค่ะเรียกได้ว่างานเผาสุดๆและล่าสุดนะคะคลิปนี้เนี่ยก็ถูกซ่อนเก็บไว้เป็นคลิปส่วนตัวแล้วค่ะสำหรับยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชาคนนี้นะคะก็เป็นหมอเหมือนกันค่ะมีคนติดตามประมาณ แปดแสน คนแล้วก็ทำคอนเทนต์หลากหลายทั้งคลิปเล่าข่าวรีมิกซ์เพลง spoil หนังทำ reaction วิดีโอร้องเพลงและล่าสุดมาเล่าเรื่องคดีคล้ายๆกับของหมอตังเลยค่ะคือต้องบอกนะคะว่าการเล่าเรื่องคดีแบบนี้ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะเพราะว่าใครๆก็สามารถทำได้แต่ผิดตรงที่ไปลอกคอนเทนต์คนอื่นมาแทบจะเป๊ะๆนั่นเองค่ะหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนขุดเยอะเลยค่ะยูทูบเบอร์รายนี้เนี่ยเคยมีประเด็นดราม่ามาแล้วหลายครั้งเนื่องจากชอบลงคลิปเคลมประเทศไทยค่ะให้ข้อมูลผิดๆเมื่อมีคนเข้าไปแย้งก็ไล่บล็อกแล้วก็ลบคอมเมนต์ค่ะนอกจากนี้ยังบล็อก ไอ พี ที่มาจากประเทศไทยอีกด้วยงานนี้เลยทำให้ชาวเน็ตไทยไม่ขอทนช่วยกัน report ผ่าน YouTube ไม่อยากให้ช่องนี้สร้างรายได้ด้วยการขโมยผลงานของคนอื่นค่ะยิ่งผลงานของหมอตังถ้าหากว่าใครได้ติดตามนะคะก็จะทราบเลยว่าแต่ละคลิปของหมอเนี่ยต้องหาข้อมูลทำการบ้านเยอะมากกว่าจะได้เนื้อหามาสรุปให้กับแฟนๆได้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วการลอกข้อมูลไปลงช่องตัวเองแบบนี้ไม่น่ารักเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าของคอนเทนต์อย่างมากเลยค่ะงานนี้ชาวเน็ตยังแนะนำให้หมอตังดำเนินการฟ้องยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชารายนี้ด้วยค่ะซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อนะคะว่าหมอตังจะดำเนินการยังไงกับเรื่องนี้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหมอตังและแฟนคลับผู้ติดตาม channel ของคุณหมอทุกคนด้วยค่ะข่าวสด RECAP สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ